มาไกลมาก ชมพู่-ยายหนิง เล่าชีวิตในอดีตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หลายคนจะเห็นชีวิตของชมพู่อารยา ภรรยาหนุ่มหมื่นล้านอย่างไฮโซน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์พร้อมทายาท3คนแสนสุขสบายไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยครั้ง ล่าสุดแม่ชมกับคุณแม่ยายหนิงเปิดใจชีวิตในอดีตไม่ได้สวยหรูอย่างที่ทุกคนคิดเลย โดยเผยในรายการตีท้ายครัวที่มีบางช่วงบางตอนคุณยายหนิงเผยว่าแต่ก่อนลำบาก แม่ต้องไปเย็บผ้าไปทำอะไรช่วยกันหาชมพู่เผยต่อว่าพอนึกย้อนกลับไปก็แบบว่าเรามาไกลมากขนาดไหนอะไรแบบนี้ ทุกครั้งที่ผ่านเส้นบ้านเก่าก็จะมองว่าป้ายรถเมล์นี้นะที่เราเคยยืนรอกับยาย บางทีไม่อยากนั่งรถเมล์อยากนั่งรถแท็กซี่แต่ก็ไม่กล้าพูดกับแม่ ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตเรามันแบบว่ามันนำพามาได้ขนาดนี้เลย เมื่อก่อนก็โดนรวบไปอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ยายหนิงเผยว่าที่อเมริกาซานฟรานซิสโก คือก่อนหน้านี้คุณแม่จะไปอยู่ที่ต่างประเทศไปอยู่กับคุณตาคุณยาย1 ปี คิดถึงพ่อกลับมาเยี่ยมพ่อโอลูกติดพ่อ ชมพู่เล่าต่อว่าทะเลาะกันสามีภรรยาทะเลาะกันยายบอกว่าไม่เอาละ เดี๋ยวฉันหอบกระเป๋าพาลูกไปอยู่กับพ่อกับแม่ฉันที่อเมริกา ระหว่างนั้นก็คิดอยู่ว่าจะตั้งรกรากหมายถึงจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น ตอนนั้นตนป.3 ก็หางานทำ ส่วนตนก็วิ่งเต้นเรื่องที่จะไปเรียนอย่างถูกต้อง ระหว่างนั้นก็ทำเรื่องอะไรอยู่ ตาเจมก็บินไปง้อ แต่แก่แล้วหางานยาก เราก็คิดถึงพ่อ นี่ก็ไม่รู้ว่าคิดถึงสามีหรือเปล่า เรียนไปปีหนึ่ง2 เทอม กลับมาจะเยี่ยมพ่อตั้งใจจะกลับไปเรียน วีซ่าอะไรก็ยังไม่เรียบร้อย คือแกไม่ควรจะกลับมาแต่แรกควรอยู่ที่นู่นไปก่อนให้สำเร็จ เขาก็เห็นอยู่นาน ก็เห็นไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า เห็นหนังสืออ้าว เรียนหนังสือ เขาส่งกลับเดี๋ยวนั้นเลย ตาเจมก็เลยบอกว่าจะแยกลูกกับยายหนิง ยายหนิงไม่เอาก็เลยกลับก็กลับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ